สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนตีกลองชุดแบบเต็มเพลงนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานพอสมควรนะครับเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะครับ จากปกติจะสอนแบบเป็นกลองจริง ๆ ใช่ไหมครับ วันนี้เอากลองไฟฟ้านะครับมาสอนเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จริงๆเอาไปออกงานอะไรขี้เกียจตั้งนะครับ ก็เลยเอากลองไฟฟ้ามาสอนแทนก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้อรรถรสเหมือนกันไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ผมก็ซึ่งวันนี้นะครับผม ก็เป็นเพลงที่ เป็นเพลงเก่าแล้วนะครับผมเป็นเพลงเก่าแต่ว่ายังได้รับความนิยมแล้วก็ตามร้านตามผับอะไรต่างๆ ก็ยังเล่นอยู่นะครับ ซึ่งถ้าถัวเฉลี่ยคือแทบจะเล่นทุกวันเลยนะครับผมเพลงนี้เนี่ยเล่นทุกวันแน่ๆนะครับเพราะว่าเป็นเพลงที่ ก็เรียกว่าช้าๆซึ้งๆกินใจนะครับผมของพี่ๆวง BigAss นะครับผมชื่อเพลงคนไม่เอาถ่านนะคนไม่เอาถ่านนะครับเพลงนี้ก็ เป็นเพลงช้าๆซึ้งๆนะครับผมแล้วก็จังหวะโยกๆนะไม่ถึงกับช้ามากนะครับเป็นแบบบางวงก็จะเล่นแบบ upbeat ขึ้นอีกนิดหน่อยให้มันเป็นแบบ medium เลยนะครับผมแต่จริงๆเพลงจริงเนี่ยจะ เกือบๆนะครับเกือบๆจะ medium แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับผมของเพลงคนไม่เอาถ่านกันแล้วกันนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดนะครับก็ฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับผมช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมทั้ง 3 ช่องทางของ 1 นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับผมเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆนะครับผมหรือถ้าใครอยากจะให้สอนเพลงไหนเป็นพิเศษนะครับผมหรืออยากจะให้ช่วยแกะโน้ตเพลงนะครับผมก็ นะครับหรืออยากจะรู้เกี่ยวกับเนื้อหาสาระอะไรเกี่ยวกับกลองชุดนะครับผมก็จะนำคำตอบนะครับไปหาคำตอบมาให้เพื่อนๆนะครับผมก็ inbox มาที่เพจ1นาทีตีกลองได้แล้วกันนะครับผมก็แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเรียนตีกลองชุดนะครับผม ก็สามารถทักทายนะครับมาได้ที่ inbox นะครับเพจ1นาทีตีกลองได้แล้วกันนะครับซึ่งการเรียนตีกลองกับเพจ1นาทีตีกลองได้เนี่ยจะพิเศษหน่อยนะครับเป็นการเรียนออนไลน์นะครับผมมีทั้งสอนจากคลิปนะครับเรียนจากคลิปที่สามารถดูได้ตลอดชีวิตเลยรวมทั้งนะครับผมจะได้เรียนกันนะครับผมแบบสดๆเลยนะครับเป็นการเรียนออนไลน์นี่แหละนะครับผมแต่เจอหน้ากันนะครับผม FaceTime หากันแบบสดๆเลยนะครับผมแล้วก็สอนตามความต้องการของผู้เรียนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมีความพิเศษนะครับผมหรืออยากจะ เจาะลึกมากยิ่งขึ้นก็สามารถสมัครเรียนได้นะครับผมทักรายละเอียดมาถามกัน ส่วนตัวได้แล้วกันนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับมาเข้าที่เนื้อหาของเราเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับเพลงคนไม่เอาถ่านนะครับผม เพลงนี้นะครับผมหลักๆเนี่ยความเร็วนะครับผมจะอยู่ที่ตัวดำเท่ากับ 78 อย่างที่บอกไปช่วงแรกว่ามันจะสามารถ upbeat เป็น medium ได้นะ medium ก็จะประมาณ 80 กว่าถึง 90 นะครับผมแบบโยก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 ได้เลยนะครับผมก็หลายๆวงก็ upbeat นะครับผมแต่จริงๆเนี่ย78เนี่ยก็สามารถโยกได้แบบ นั้นแล้วนะครับผมโอเคความเร็วเท่ากับตัวดำเท่ากับ 78 นะครับผมแล้วก็จะเป็น intro มาก่อนกลองเนี่ยจะขึ้นมาก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ intro นะครับผมแล้วก็มาท่อน A ท่อน A เสร็จแล้วก็ไปท่อน B นะครับผมท่อน B เสร็จก็ไปที่ท่อนฮุก ท่อนฮุกเสร็จก็มาเข้าประทุน1ก่อนแล้วก็ย้อนกลับมาที่ท่อน B เข้าประทุน1เสร็จแล้วย้อนกลับมาท่อน B นะครับผมแล้วก็เข้าท่อนฮุกอีกรอบนึงแล้วก็ไปเข้าประทุน2นะแล้วก็เข้าท่อนแบนนะครับผมพอท่อนแบนเสร็จก็เข้าฮุกสุดท้ายนะครับผมแล้วก็จบ เห็นไหมครับจริงๆเพลงนี้ไม่ได้ยากซับซ้อนเลยแล้วก็ groove หลักๆนี่มีแค่ groove เดียวเท่านั้นนะถ้าเพื่อนๆจับทางได้นี่คือจบเพลงเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดทีละท่อนทีละท่อนของเพลงคนไม่เอาถ่านเลยดีกว่านะครับผม อธิบายอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม groove หลักๆของเพลงคนไม่เอาถ่านเนี่ย จะมีอยู่แค่ groove เดียว groove ไหนคือ groove นี้นะครับผมก็คือ hi-hat และ snare เนี่ยเป็น1และ2และ3และ4และ ส่วน bass drum จะอยู่ที่1และแล้วก็3และ แค่นี้เองนะครับ groove หลัก1และ2และ3และ4และแค่นี้ จะมีท่อนฮุกที่เปิด hi-hat บ้าง แล้วก็จะมีบางท่อนที่เป็นแบบ มี ghost note มีอะไรมาบ้างเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่ตีแบบนี้ได้ ก็คือสามารถจบเพลงได้เลยเพลงนี้นะครับผมโอเคเรามาดู ขึ้นต้นเนี่ยจะเป็นกลองมาก่อนกลองก็อย่างที่บอกไป groove ประมาณนั้นแต่จะเพิ่มมานิดๆหน่อยๆเพิ่มมาตรงไหนนะครับเพิ่มมาในจังหวะที่2ในจังหวะอะ 2 e n a เนี่ยจะเป็น roll หรือเป็น ghost note นะครับผม2 e n r นะ roll ให้มือซ้ายเนี่ยมันเป็นแบบ ปล่อย ออกไปทางเหมือนรัวกลอง ให้มันกระเด้งหลายๆรอบใครยังไม่รู้ว่า รัวกลองหรือโรเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวไปย้อนดูอีกรอบประมาณนี้นะ รัวกลองก็คือ อย่างนี้ใช่ไหมแต่เราใช้มือซ้ายแค่ข้างเดียว อย่างนี้นะครับผมแล้วก็จังหวะที่3เนี่ยจะเป็น 3 e n นะ 3 e n แค่นี้เองนะครับผมแต่ว่าห้องที่2ห้องที่2ขึ้นต้นเนี่ยห้องที่2นะครับจะมี r ด้วย 3 e n r แล้วก็จังหวะที่4ในห้องที่2นะจะเป็น 4 e n 4 e n แค่นี้ไปทีละห้องห้องแรกลงที่แฉก่อน 1 e n r 2 e n r 3 e n r 4 e n ห้องที่2 1 e n r 2 e n r 3 e n r 4 e n r นี่คือกลองมาก่อน2ห้องแรกนะครับผมช้าๆเลยแต่ว่าเราจะเล่นแบบเปิดในแฮดด้วย ผมจะลองตีแบบต่อเนื่องตีแบบต่อเนื่องนะ2ห้อง เห็นไหมครับไม่ได้ยากเลยไม่ได้ยากเลยนะครับผมก็ลองไปซ้อมดูจริงๆมันก็เป็น groove หลักๆนั่นแหละตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะแต่ก็ใส่ อะไรพวกนี้มาด้วยนิดๆหน่อยๆ intro ก็ตีแบบ groove หลักเลยแต่เล่นแบบเปิด hi-hat แล้วก็ห้องสุดท้ายก่อนจะเข้าท่อน A เล่นแบบ ห้องที่2ในจังหวะ3กับจังหวะ4นะเล่นแบบห้องที่2คือยังไง 3 E and a 4 E and a แค่นี้นะลองดู เธอเหนื่อยไหม ที่ยังคนกับคนไม่เอาถ่านแค่นี้แล้วก็ตีไปเรื่อยๆห้องท่อน A เนี่ยตีไปเลย6ห้อง6ห้องห้องที่7กับห้องที่8เนี่ยเปิด hi-hat เปิด hi-hat นะครับผมห้องที่7เปิด hi-hat ห้องที่8เนี่ยเล่นเหมือนกันกับห้องที่2ที่ ก่อนจะเข้า intro เห็นไหม ห้องที่8นะ หลักๆเนี่ยลูก fill เนี่ยจะประมาณนี้เลย แค่นี้เลยนะครับไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรนะครับผม แค่นี้ท่อน B ก็เหมือนเดิม1 2 3 4 5 6ตีปกตินะครับผมไม่เปิด hi-hat ห้องที่7เปิด hi-hat นะครับผม ห้องที่8นะครับผมห้องที่8ลูก fill จะเปลี่ยนไปนิดนึงเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับลองดูก่อนจะเข้าท่อนฮุกนะในท่อน B นะครับผม มันจะเป็นยังไงจังหวะที่1 1 E and a 2 E and a 3 E and a 4 E and a นะผมแค่นี้นะผมอีกหนึ่งรอบ เอายังไม่ต้องเปิด hi-hat นะ 1 E and a 2 E and a 3 E and a 4 E and a ผมจะลองตีห้องที่7กับห้องที่8ก่อนเข้าท่อนฮุกให้ดูนะครับผม3ไป เห็นไหมครับ เริ่มคุ้นหูใช่ไหม ตึกโต๊ะโต๊ะตึกโต๊ะตุงตุงตุง แค่นี้เองนะครับลูก fill ไม่ได้ยากอะไรแล้วก็เข้าท่อนฮุกเนี่ยเปิด hi-hat ไปเลยเปิด hi-hat ยาวๆ1 2 3 4ห้องที่4ก็เป็นลูก fill ไปห้องที่5 6 7ก็เข้าประตูที่1 8 9 10นะครับผม8 9 10ห้องที่8ก็ยังตีปกติอยู่ห้องที่9ก็ปกติแต่ลงแฉก่อนนะครับผม ส่วนห้องที่10ก็เป็นลูก fill ห้องที่9นะลองดูห้องที่9กับห้องที่10 ลูก fill ก็เหมือนเดิม โตโตตึงๆนะครับผมแค่นี้เอง ปึ๊บแล้วก็กลับไปย้อนที่ท่อน B นะครับผมย้อนที่ท่อน B เข้าท่อนฮุกเหมือนเดิมแล้วก็มาเข้าประทุนที่2เข้าประทุนที่2แล้วก็เข้าท่อนแบนประทุนที่2ก็เป็น ธรรมดานะครับผมส่วนท่อนแบนนะครับผม1 2 3 4เนี่ยเล่นปกติเลยแต่ว่าตีไหลแทน แล้วก็ห้องที่5ลงแฉก่อน ลงแฉในจังหวะที่1นะครับผมแล้วก็และ2และ3และ4และให้เป็น snare floor tom แล้วก็ bass drum นะครับผมลองดูนะครับผมลองดูห้องที่5นะ มันจะเข้าอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองตี ห้องที่4กับห้องที่5ก่อนเข้าท่อนฮุกนะในท่อนแบนนะห้อง4 5ของท่อนแบนนะครับผม ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนเห็นไหมครับหยุดไป2ห้อง แล้วห้องที่2เนี่ย มาในจังหวะอะของจังหวะที่3นะผมแล้วก็มาตีปกติห้องที่3ห้องที่4ก็เป็นลูก fill เหมือนเดิมนะครับผมตีไปปกติปั๊บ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  นะครับผมพอถึงห้องที่8ก็ไม่มีลูก fill นะห้องที่8แล้วก็ไปห้องที่9นะครับผม ห้องที่9จะร้องต่อไปอีกเป็น9 10 11 12นะครับผม13 14 15 16เป็นอย่างละ2ห้องแล้วลงแฉนะอย่างละ2ห้องแล้วลงแฉดูสังเกตเห็นไหมครับจากห้องที่9 9 10 11มาลงแฉ12 13มาลงแฉ14 15มาลงแฉนะครับผมแล้วก็ไปจบที่17ห้องที่17คือไฟล์นะในอันนี้คือต่อจากท่อนฮุกนะในส่วนของท่อนฮุกสุดท้ายนะครับผมแค่นั้นเองนะครับผมแต่ว่า ก่อนจะจบห้องสุดท้ายก่อนจะจบเนี่ยห้องรองสุดท้ายเนี่ยนะครับผมจะเป็นจบแบบง่ายๆธรรมดาไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับผม1และ2และ3และ4และ flam จังหวะที่4แล้วก็และ bass drum แค่นี้เองนะครับผม เป็นไงครับสำหรับเพลงคนไม่เอาถ่านของ BigAss จบแล้วนะครับไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรเลยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆตี groove หลักแบบนี้ได้ คือจบเพลงแล้วเพื่อนๆจะใส่ท่อนฮุกอาจจะใส่แบบ ไปด้วยก็ไม่ผิดนะครับผมสามารถใส่ไปได้นะครับผมก็เขาเรียกว่าเป็นแบบ feeling ได้เหมือนกันนะครับผมไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดแต่ถ้าใส่เยอะเกินไปอาจจะดูรกไปหน่อยนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับเพลงคนไม่เอาถ่านนะครับผมเชื่อว่า คนที่ฝึกหัดใหม่ๆเนี่ยเอาเพลงนี้ไปฝึกเนี่ย เยี่ยมเลยนะครับผมเยี่ยมมากๆมันไม่ได้ยากซับซ้อนเกินไปแต่ว่า เราก็ควรจะซ้อมให้มันได้สำเนียงความเป็นร็อกแล้วก็ความเป็น นะครับ BigAss นะความเป็น BigAss นะครับเพราะว่าสำเนียงในการตีกลองของวง BigAss เนี่ยนะครับผมของพี่กบเนี่ยนะครับผมถือว่า นะครับผมสำเนียงต้องเป๊ะมากๆนะครับถึงจะได้สำเนียงแบบนั้นนะครับผมก็ลองไปฝึกดูแล้วกันนะครับผมซ้อมบ่อยๆเดี๋ยวก็เล่นได้เองนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆมือใหม่แล้วกันนะครับผมก็ฝากสุดท้ายนะครับผมถ้าใครที่อยากจะให้สอนเพลงไหนเป็นพิเศษหรืออยากจะ สอบถามเกี่ยวกับเนื้อหาอะไรเกี่ยวกับกลองชุดได้หมดเลยนะครับลองทักมาที่ข้อความเพจ Facebook นะครับผมของ1นาทีตีกลองได้นะครับหรือใครที่อยากจะเรียนตีกลองชุดกับเพจ1นาทีตีกลองได้นะครับผมมีทั้งคลิปสอนแล้วก็ได้เรียนกันแบบสดๆด้วยนะครับทุกเดือนเลยนะครับผมจ่ายเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมก็สามารถทักมาถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ข้อความเพจนะครับผมก็ ฝากไว้แล้วกันนะครับผมทั้ง 3 ช่องทางด้วย Facebook YouTube TikTok 1นาทีตีกลองได้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ